สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Orngin คนเดิมนะคะ แล้วก็เราจะมารีวิวซูชิที่ซื้อมากันนะคะ เป็นนี่ Hello Kitty ค่ะ สโลนะ จะบ้าเหรอ นี่ให้ดูข้างหลัง เป็นอะไรเดาเดาเดาไปซะ นี่ นี่ค่ะ เป็นลูกพีชเดี๋ยวให้ดูแพ็กเกจก่อน นี่เลยกลิ่นข้างในมันมาจัดเต็มมาก โอ้โคตรหอมเลยว่ะ ดมไปซะ ลายเส้นของถุงนะคะนี่ นี่ เป็น อะไรวะ พีชนะคะ มินิพีชเออ ของแท้นะเรา เราไปใส่ตัวนี้มา นี่ไงดูได้ของแท้ แล้วเราก็ไปใส่สีเพิ่มนิดๆสโลนะเป็นของไอบูมค่ะ ลายเส้นก็จะอยู่แถวๆนี้แหละ แต่หาไม่เห็น เราเป็นคนไม่ชอบหาลายเส้นอะ ว่าเมื่อกี้กล้องมันซูมปะ เห็นตูดไหมเนี่ย ไม่เหมือนตูดเลย
เบิ่งอีลาเบิ่ง เบิ่งย่าอันนี้ใหม่เบิ่ง ย่า
เราก็ย้ายมุมนิดๆนะคะ เราเป็นกล้องตกขอโทษด้วยนะคะ นี่ค่ะ สโลว์มากเลยนะ ข้าวว่าเลยนะเนี่ย สโลว์ค่ะ เอ เอมดนะคะเป็นสกุชชี่มดค่ะ ตัวนี้คือเราทำเองเลยนะ ให้มันมีทุกอันแบบของเรา เอ บี ซี ซูชิ เอ มดค่ะ บี พีค่ะ เป็นสัตว์เลยนะเนี่ย สัตว์ สัตว์หมดเลย สัตว์หมดเลยนะคะ ตูดมันก็เป็นมุกมุก เห็นไหม มุกมากเลย นี่เขาลายเส้น ซูมหน่อยซูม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  ซูมไม่ซูมซูมไม่ซูมซูมไม่ซูม ลายเส้นลายเส้นลายเส้นลาย เห็นไหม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  มันจะอยู่ตรงตรงนี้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  เห็นไหม ไม่เห็นก็ช่างเถอะเนาะ ห้าสิบเก้าบาทเลยนะเนี่ย ได้มาเนี่ย ได้ยินเสียงไหม มันก็ไม่ค่อยได้ยินหรอก
พี่อินอินมานี่